โอเค นี่ครับฝึกขี่นะครับ5 ขวบ ให้เป็นพรีเซนเตอร์เอาไป ไปดิ ฮะ ค่อยๆค่อยๆ จ๋อเอ้ยพ่อไม่ทัน เป็นไง อ่ะเลี้ยวก็มา เลี้ยวก็มา เป็นไง ทำไมต้องใส่แว่นด้วยเนี่ย นี่มันแว่นตาดำน้ำนะ
ก็แม่บอกก็พ่อบอกอ่ะ
โอเคมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย โอ้ เลย โอ้ มาเลย โอ้ โอ้ เลยอ้าวดับเลย ดับทำไมอะลูกฮะ
ไม่ได้ดับน้ำมันหมด
ไอ้ยาน้ำมันหมดด้วยมาซ่อมเป็นเปล่า
ฮะ
เป็นพรีเซนเตอร์รถอะไรเนี่ย
กับบ้ายี่ห้อ
กับบ้า
กับ
มอเตอร์ไซค์จิ๋ว
มอเตอร์ไซค์จิ๋ว
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อกับ